ชีวิต ที่เกิดมา ต้อง มีบุญสร้างบุญอย่างเดียวเท่านั้นอย่างอื่น อย่างอื่นเป็นเรื่องรองหมด บุญบารมีที่สร้าง บุญบารมีที่สั่งสม มันเป็นหน้าที่ ที่จะต้องสั่งสมบุญไปเรื่อยๆ จะยากจะลำบาก อย่างไรก็ตาม มันเป็นหน้าที่ ถ้าเราไม่ทำหน้าที่ ทิ้งหน้าที่ ปล่อยปละละเลยหน้าที่ การเกิดมา ในชาตินี้ มันก็เสียเวลาเปล่า ผ่านวันผ่านคืนไปเสียเวลาเปล่า เมื่อวานก็ดีใจว่าท่านได้มา เตือนสติท่านมาให้ข้อคิดให้ศีลให้พร คือพร ของหลวงพ่อที่ให้กับนักสร้างบารมี ไม่เหมือน ไม่เหมือนคนอื่น คือถ้าพรทั่วๆไปท่านก็บอกว่าให้ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบผลสำเร็จ แต่พรหลวงพ่อที่ให้มาให้พรก็คือ ท่านมาตอกย้ำ ตอกย้ำความตั้งใจ ตอกย้ำความตั้งใจการสร้างบารมี ถ้าทำได้ ตั้งแต่วัน ที่ตั้งใจ ตั้งใจ ตั้งเป้าหมายไว้ จนถึงทุกวันนี้ นั่นคือคำให้พร นั่นคือพรอันประเสริฐที่หลวงพ่อท่านให้ คือเราทำได้สำเร็จ ถ้านับจากวันนั้นจนถึงปัจจุบันก็ สามสิบ กว่าปี สามสิบสี่ ปี บุญบารมีที่สร้างมา สามสิบสี่ ปี ผ่านวันผ่านคืนมา ถ้าตอกย้ำอย่างนี้ทุกวัน ใจเป็นบุญทุกวันใจ ทุกวินาที มีบุญทุกวัน สามสิบสี่ ปีนี่ก็ บุญนี่มากมายมหาศาล นั้นจึงเป็น เป็นคำให้พร เป็นคำให้พรที่ ที่หลวงพ่อท่านให้ ก็บุญกุศล ที่ได้ทำมา ที่ตั้งใจสร้างบารมีมา ก็ให้ถึงกับพวกเรา ทุกคนทุกท่านที่ได้ยินได้ฟัง